สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะเริ่มให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะครับให้กับท่านผู้ชมที่สนใจติดตามทางช่องสาระสำราญของเรานะครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องการไปดูดวง เราก็จะพบคนอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่เชื่อเรื่องการดูดวงเอาเลยนะครับกลุ่มที่สองก็จะเป็นคนที่เชื่อเรื่องการดูดวง แต่บางคนในบางช่วงเวลาก็อาจจะเชื่อนะครับบางช่วงเวลาก็อาจจะไม่เชื่อ พวกที่ย้ายกลุ่มไปมานี่เราก็สามารถเรียกได้ว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เรา คนส่วนใหญ่ที่ได้ไปดูดวงมา ทั้งที่มีความเชื่อและไม่เชื่อมักจะพบกับปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ คือเมื่อได้ฟัง เวลาที่โหรพยากรณ์ออกมาแล้ว บางคำบางเรื่องฟังแล้วท่านก็อาจจะไม่เข้าใจ ผมขอยกตัวอย่างคำต่างๆพวกนี้นะครับอย่างเช่นคำว่า พินทุบาท ตรีโกณ โยกหน้า โยกหลัง เกษตราธิบดี ตนุเศษ กาลกินี เป็นอุด ราชาโชค องค์เกณฑ์ เป็นไงครับฟังแล้วบางทีก็ไม่เข้าใจ ใช่ไหมครับเราก็ต้องถามโหรเหมือนกันแต่ถ้าถามมากๆบางทีโหรก็อาจจะมองท่านลอดแว่นออกมาก็ได้นะครับ ท่านก็ต้องก้มหน้าก้มตาฟังหรือจดไปอย่างเดียว หลายท่านอาจได้รับคำแนะนำอื่นๆเพิ่มเติมบางประการเข้ามาอีกนะครับอย่างเช่น ต้องจ่ายค่าสะเดาะเคราะห์เพิ่มเติมหรือต้องจ่ายค่าของดำ8อย่างเพื่อบูชาราหู หรือต้องซื้อของขลังของศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้ในการป้องกันอะไรบางอย่าง หรือแนะนำให้ท่านไปทำการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล หรือท่านต้องไปติดสติ๊กเกอร์ที่ท้ายรถว่ารถคันนี้สีอะไรต่ออะไรนะครับ หรือถึงขั้นต้องไปขนส่งเพื่อขอเปลี่ยนหมายเลขทะเบียนรถก็ยังมี เพื่อให้ท่านที่ได้ไปดูดวงได้เข้าใจคำพยากรณ์ของโหรที่ท่านได้ไปพบมาได้มากขึ้น หรือเข้าใจคำพยากรณ์ที่ท่านได้รับฟังทาง YouTube ได้มากขึ้น หรือบางครั้งท่านไปพบโหรแล้วท่านก็จะได้แผ่นดวงชะตาของท่านกลับมา เมื่อท่านมีเวลาว่างก็สามารถเอาขึ้นมาลองดูประกอบการฟังไปได้นะครับจะได้ช่วยให้ท่านได้เข้าใจได้มากขึ้น ทางช่องสาระสำราญจึงขอเพิ่มเติมความรู้ขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยให้ผู้ชมที่ติดตามเรา ได้เข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากขึ้นนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อหรือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับก็สามารถติดตามรับชมกันได้เพื่อเป็นการเรียนรู้หลักการของโหราศาสตร์ไทย เอาไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณาคำพยากรณ์ของโหรในโอกาสถัดๆไปได้นะครับ แต่ผู้ที่ติดตามต้องเข้าใจวัตถุประสงค์หลักของการให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์ของทางเราก่อนนะครับ คือเพื่อให้ท่านสามารถเข้าใจคำพยากรณ์ของโหรได้อย่างถูกต้อง และสามารถต่อยอดเพื่อเรียนโหราศาสตร์ในระดับที่สูงขึ้นไปได้ในอนาคต ทางช่องสาระสำราญจะใช้ชื่อรายการนี้ว่า รู้ไว้ก่อนไปพบโหรโดยจะเริ่มจากพื้นฐานทางโหราศาสตร์เป็นการปูพื้นให้ท่านก่อนนะครับ ก็เริ่มจากการดูดวงสิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้ก่อนก็คือ เรื่องของดวงดาว ซึ่งในโหราศาสตร์ไทยจะมีดาวที่นำมาประกอบใช้ในการพยากรณ์ 10 ดวงด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่ตัวแรกก็คือดาวอาทิตย์ ซึ่งจะแทนด้วยเลข1นะครับ บางครั้งในตำราโหรหรือในสโลกโหรที่ท่องกันก็จะเรียกในชื่ออื่นๆ เช่นว่าระวิ สุริยาหรือสุริเยตนะครับ ตัวที่2ก็คือดาวจันทร์ใช้แทนด้วยเลข2ก็มีชื่อเรียกอื่นๆเช่นกันนะครับ อย่างเช่นว่าสสิ ดาวอังคารแทนด้วยเลข3นะครับ ก็จะมีชื่อเรียกอย่างอื่นว่าภุมโม ภุมเมธหรือภุมมะ ดาวพุธแทนด้วยเลข4ก็อาจจะมีชื่อเรียกว่าพุทธา ดาวพฤหัสบดีแทนด้วยเลข5นะครับ บางครั้งก็จะเรียกกันว่าชีโว คลุ หรือครู ดาวศุกร์แทนด้วยเลข6มีชื่อเรียกอื่นๆ เช่นว่าสุกลา ดาวเสาร์นะครับ ก็แทนด้วยเลข7บางครั้งก็อาจจะมีชื่อเรียกกันว่าโสลา พระราหูแทนด้วยเลข8บางครั้งท่านอาจจะได้ยิน โคงเรียกว่าอสุรินหรืออสุรานะครับ พระเกตุก็แทนด้วยเลข9นะครับ และสุดท้ายคือดาวมฤตยูก็แทนด้วยเลข0ซึ่งดาวแต่ละดวงมีคุณสมบัติมีลักษณะเด่นที่จะแสดงออกมาแตกต่างกันออกไปนะครับ โบราณอาจารย์ท่านจึงได้ประพันธ์เป็นคำคล้องจองเพื่อให้จำและเข้าใจได้ง่ายๆว่า ยศศักดิ์ทายอาทิตย์ รูปจริตทายจันทร์กล้าแข็งขยันทายอังคาร เจรจาอ่อนหวานทายพุธปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส กิเลสกำดัดทายศุกร์โทษทุกข์ทายเสาร์มัวเมาทายราหูอายุยืนอยู่ทายเกต ภัยอาเพศทายมฤตยู สำหรับตรงดาวพฤหัสและดาวศุกร์นะครับบางครั้งก็จะมีสโลโขนบางตำราก็จะแตกต่างนิดหน่อยนะครับแต่ก็มีความหมายเหมือนกันก็คือก็จะท่องว่าปัญญาพิสุทธิ์ทายพฤหัสกิเลสสมบัติทายศุกร์ นะครับนี่ก็เป็นเริ่มต้นบทเรียนแบบง่ายๆนะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นบทที่1ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากผู้ติดตามทุกท่านลองเอาคำกลอนของโบราณอาจารย์ที่เมื่อกี้ผมได้ท่องไปแล้วนะครับ ลองไปท่องเป็นการบ้านดูก่อนนะครับท่านจะได้คล่องขึ้นเพื่อท่านจะได้ติดตามสาระในตอนต่อไปแบบสนุกสนานสำราญใจนะครับ สวัสดีครับ